ใช้บัตรประชาชนใบเดียว รู้ผลภายในหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ให้ลอตเตอรี่ไปอีก หนึ่งร้อย ใบนะครับผม กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชมไปดูรถ สาม แบรนด์ยี่ห้อดังของประเทศไทยที่นิยมกันนะครับ มาด้วยแบรนด์แรกครับ เป็นแบรนด์นิสสันนะครับผม คันนี้เป็นนิสสันโนตห้าประตูนะครับผมตัวท็อปเลย วี แอล มีกล้องรอบคันรถสภาพเดิมๆ คันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าสวยงามมากๆ และคันต่อมานะครับเป็นนิสสันเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เป็นทรง สี่ ประตู เป็นนิสสันอัลเมร่า หนึ่งจุดสอง ตัว E Sportech ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าคันนี้ก็สวยงามเดิมๆเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นแบรนด์ Honda เรานะครับผม คันนี้เป็น Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Navigator ด้วยนะครับ ปี สองพันแปด คันนี้เหลือคันเดียวในร้านแล้วนะครับผม สภาพดีมาก มาคันต่อมาก็ Honda เช่นเดียวกันครับ เป็น Honda Civic นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก เลยนะครับผม คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล i-VTEC นะ เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับผม คันนี้สวยงามจริงๆนะครับผม มาต่อมาเป็นแบรนด์ Toyota นะครับผม Toyota นี่มีคันหนึ่งนะครับผม เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ E เอ G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม สวยงามมากๆ คันนี้บอกไปก่อนเลยว่ามีคันเดียวเหมือนกัน ต่อมา เป็น Honda เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบห้า สีขาวคันนี้เลย เดิมๆ รถบ้านงามๆ สวยๆ ปรับสภาพ บอกเลยว่าตามสภาพเนี่ยให้ดูเลยนะครับผม คันต่อมาเป็น Honda ซี อาร์ วี ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผม เป็น Honda ซี อาร์ วี สองจุดศูนย์ อี ตัวนี้ครับวิ่ง สี่ ขับ สี่ ปี สองพันสิบสาม มีคันเดียวเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะ ถ้าท่านใดอยากได้นะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียว รู้ผลภายในหนึ่งชั่วโมง และติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย หรือทักเพจมาที่เพจสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์มานะครับผม ตอนนี้ให้ลอตเตอรี่ไปอีก หนึ่งร้อย ใบนะครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป